ผมยังเด็กมากๆ ก่อนนอนผมก็จะ ได้ฟังนิทานก่อนนอน หรือว่าได้ฟังคุณพ่อผมนะครับ เล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ผมฟัง ซึ่ง เอาจริงๆตอนเด็กๆเรา มันทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบในดนตรีมากๆ ชอบในเสียงเพลง แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าพอโตมาเอ้ย เราอยากจะเป็นแบบเป็นนักร้องจริงๆ พอเราแบบได้ทำมาเรื่อยๆรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ เรารักมากๆ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ย ผมจำได้ผมฟังเพลงจีนบ่อยมาก เพลงจีน คุณพ่อก็จะเปิดน่าจะ จำเคยเห็นเป็นเทปคาสเซ็ตป่ะครับ เคยไหม โหน่าจะโบราณมากๆน่าจะโบราณเพราะผมอะใช้เทปนั้นอะเวลาฟังเพลงจีนเนี่ยก็จะใช้เทปในการฟังอยู่บนรถเป็นวิทยุเปิดก็จะเป็นเพลงแบบเติ้งลี่จริง feel นี้ครับ แล้วก็เลย มันทำให้ พอมาถึงวันเนี้ย เรารู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับ เพลงจีนมาค่อนข้างเยอะ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษครับผม ประตูแห่งความฝันของซี จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว ตอนเด็กๆเราชอบเปิดเพลงจีน แต่วันนี้ ผมจะมาร้องเพลงจีนให้ทุกๆคนฟังครับ ก็ ใครร้องตามได้ช่วยกันร้องนะครับ อ๋อโอเคครับ ฟังอย่างเดียวก็ได้ครับ <laughs> ครับผมไปรับฟังกันเลยครับ